ท่านผู้ชมครับมาถึงคู่เอกของรายการครับระหว่างสุวิทย์เล็กกับโรเบิร์ตและผู้ที่ขึ้นมอบมาลัย เป็นกำลังใจแก่นักชกในคู่นี้ ตอนนี้ท่านก็ขึ้นบนเวทีแล้วนะครับ คุณกำนันธนพลวิโรจน์กิจจากำนันตำบลท่าบ่ออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ และรางวัลก็คงจะเหมือนเดิมนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนั้นรับไปเลยครับ 10,000 บาทถ้าน็อกคู่ต่อสู้ได้แอนเดอร์ซินมอบให้แล้วก็ถ้าเป็นการน็อกเร็วในรอบเดือนก็รับทองคำหนัก3 บาทครับจากหมู่บ้านนครทองปาร์ควิวซึ่งเป็นทาวน์เฮาส์ราคาถูกย่านบางบัวทองและบางใหญ่โครงการนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ในขณะเดียวกันครับโรงงานอุตสาหกรรมน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมก็มอบผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาไทยแม่ประนอม แล้วก็อ้อยใจแดนอีสานชุดลูกทุ่งเบรกแตกชุด5ชุดใหม่ล่าสุดวางแผงวันนี้โดยท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับ สำหรับนักชกที่น็อกคู่ต่อสู้ได้รับ 5,000 บาทจากน้ำมันเครื่องเอ็กโซลูป XD 3 ฝาดำ แล้วก็นักชกที่แตกนะครับนอกจากจะได้รับค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500 บาทแล้วถ้าเป็นผู้ชนะเครื่องยนต์ยันมายอดเที่ยวดีเครื่องยนต์ดีเซลมอบรางวัลเลื่อนนักสู้ที 10,000 บาท นอกจากนั้นศักดิ์สิทธิ์ภัตตาคารและคาราโอเกะอาสถานบันเทิงครบวงจรถนนวงแหวนรอบนอกบางบอนำท่านสู่บรรยากาศเพลงอมตะครับคุณสุชาติเนียนนาสกุลเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 5 โมงเช้าถึงตี 2นะครับโทรศัพท์ 8996549 24 เมษายนนี้พบวินัยพันธุลักษ์ครับมอบเงินสด 2,000 บาทกับนักชกครับ
ก็มาชมมาทราบประวัติสักนิดนะฮะท่านผู้ชมครับ ที่เห็นน้ำเงินอยู่ในขณะนี้ครับโรเบิร์ตกบางกรวย มาเช้ามา136ปอนด์ครับ137ลดปอนด์หนึ่งครับชื่อจริงชื่อพินิจ สมเพชรครับอยู่ขอนแก่นครับ ชกมวยมาทั้งหมด117ครั้งครับชนะ91แพ้26นะครับอายุอานามตอนนี้24ปีส่วนแดงสุวิทย์เล็ก ส.สกาวรัตน์ชื่อจริงชื่อสุพินเชื้อเหิมครับอยู่ปราสาท จังหวัดสุรินทร์ฮะไม่ใช่อยู่ที่ปราสาทนะอยู่อำเภอปราสาทนะฮะ ชกมาทั้งหมด98ครั้งครับชนะ82แพ้15เสมอ1อายุอานาม24ปีเชิญพบกับคุณองอาจครับ
ครับขอบคุณครับก็แบบคู่นี้นี่เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับปรากฏว่าในยุคนั้นสุวิทย์เล็ก ส.สกาวรัตน์ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป แล้วก็ <coughs> เมื่อประมาณต้นปีนี้ประกบเอาไว้เหมือนกันว่าจะเจอครั้งที่สองแต่ก็คลาดแคล้วกันไปครับ โรเบิร์ตกอบางกรวยฝ่ายน้ำเงินนักชกเมืองหมอแคนครับ ที่เขาเรียกกันว่าบักปรือบักปรือนะครับตาจะปรือนิดหนึ่ง กลับมาเที่ยวนี้เขาบอกว่าขอเป็นนิวโรเบิร์ตครับเพราะว่า โดนฆ่าโทษมาแล้วถอนบ่อยเหลือเกินครับ ถอนมา10 กว่าครั้งตั้งแต่ชีวิตการชกมวยกลับมาเที่ยวนี้บอกว่าจะไม่มีการถอนอีกแล้วครับ โดยเพื่อนซีที่ชื่อสมรักคำสิงห์คอยคุมเข้มตลอดเวลา ก็จะเป็นอย่างไรครับนิวโรเบิร์ตนะครับโอ้โหแข้งซ้าย มวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ ขึ้นมานี่ก็ออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรกเลยทีเดียวคงจะรีบไปเที่ยวสงกรานต์วันพรุ่งนี้แล้วครับ โรเบิร์ตฝ่ายน้ำเงินนะครับสุวิทย์เล็กฝ่ายแดง วันนี้ครับเป็นการชิงจังหวะนะครับ ว่าแข้งซ้ายของใครจะดีกว่ากันครับ สุวิทย์เล็กนั้นก็เป็นแข้งซ้ายเพชรฆาตคนหนึ่ง ในขณะที่โรเบิร์ตนี่ก็รู้ๆกันอยู่นะครับลูกถีบเขาก็เด็ดขาดลูกเตะเขาก็ หนักหน่วงครับ136 ปอนด์นะครับโอ้โห ซ้ายทีหนึ่ง เอาละครับมาสุวิทย์เล็กก็ เตรียมหัวใจมาสู้เต็มที่ครับวันนี้ ปัญหาว่าชิงจังหวะกันจังหวะใครจะดีโอ้ยโดนเตะ ไม่เจ็บแล้วครับแต่ว่าแหมบักปือเสียฟอร์มหน่อย <laughs> วันนี้มาเชียร์กันเยอะครับพรรคพวกของทางด้านโรเบิร์ตไม่ว่าจะเป็นสมรักหรือว่าพงศิษฐ์เวียงวิเศษนะครับ วันวิเศษแก่นนรสิงห์อะไรก็มายกเลยว่ายกค่ายกันมาเลยทีเดียว ลูกขอนแก่นนะครับมากันหมด ยกครอบครัวมาไว้ที่เวทีมวยอ้อมน้อยกันครับ เป็นการชิงจังหวะครับ กรรมการบนเวทีคุณโกมลใบเงินครับ แข้งซ้ายซ้ายมาอีกทีหนึ่ง โรเบิร์ตเที่ยวนี้ไม่ถอยครับมาใหม่แม่อย่างที่บอกแล้วครับ ต้นๆจะเป็นอย่างไรท้ายๆจะเป็นอย่างไรต้องดูครับนิวโรเบิร์ตคนนี้ ในขณะที่สุวิทย์เล็กนี่ก็เป็นแชมป์สภามวยไทยโลกอยู่นะครับ หมดยกที่หนึ่ง
ชมครับบรรยากาศดี สถานที่เด่นนะครับเน้นด้านบริการคือรอลาบแสนทิพย์ครับนวดแผนโบราณคาราโอเกะอบสมุนไพรซาวน่าคาเฟ่ทุกห้องมีทีวีจอ 29 นิ้วครับอยู่ที่หมู่บ้านเดชา1ข้างโอสถสภาครับคุณลักษณ์พรพจน์รัตนกุลดูแลแล้วก็อย่าลืมครับ M150 ขอเชิญชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งหญิง M150 ยูยาเยอะที่โรงเรียนเทศบาลวัดศรีมหาราชาอำเภอศรีมหาราชาครับยิ่งใหญ่ครับ 24 เมษายนแน่นอนโดย M150 และธงชัยกรุ๊ปชมฟรีครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมเที่ยวงานฉลองอำเภอสองพี่น้องครบรอบ100 ปีครับสองพี่น้องสุพรรณบุรีมีถึงวันที่ 15 เมษายนครับ ไม่ได้โดนอะไรมากมายครับยกนี้ยกที่ 2โรเบิร์ตก.บางกรวยฝ่ายน้ำเงินสุวิทย์เล็กส.สกาวรัตน์ฝ่ายแดงครับ ก่อนชกนี่โรเบิร์ตบอกกับพรรคพวกแล้วก็บอก กับผู้บรรยายมาครับบอกพี่เที่ยวนี้ผมมาดีครับนั่นแหละแข้งซ้าย ถ้ามาดีไปดีขากลับไปดีก็เพื่อนพ้องสบายครับแต่ว่าถ้ากลับไปไม่ดีไปที่ชอบที่ชอบแล้วก็แบบพวกพ้องก็ลำบากหน่อย มาดูกันจะเป็นยังไงครับ สุวิทย์เล็กส.สกาวรัตน์ก็ยัง มีสมาธิแน่วแน่อยู่ แข้งซ้ายโอ้โหวันนี้เลยครับซ้ายเจอกับซ้าย มาดีจะไปดีหรือเปล่าโรเบิร์ตโอ้โหแข้งซ้ายอัดเข้าไปหนักๆเท่าที่เห็นนี่นะครับแข้งของโรเบิร์ตดูจะหนักหน่วงกว่าครับท่านผู้ชมจากที่เรามองดูครับ สวิตเล็กนี่โดนเข้าไปแล้วก็สะเทือน กลับมาเป็นนิวโรเบิร์ตครั้งนี้โอ้โหแข้งซ้ายของสุวิทย์เล็กก็ดังเปี้ยทีเดียวครับ กรรมการโกมลสับมือให้ชกกันซ้ายกับซ้าย จังหวะซ้ายใครจะดีกว่า ใครวิ่งเข้าหาก็มีโอกาสโดนก่อนครับมวยคู่นี้ แม่สุวิทย์เล็กโดนแล้วสถานทวงเหมือนกันแข้งซ้ายมามีลูกเบิ้ลโอ้โห จังหวะโต้ นี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยโดยเฉพาะครับ ให้ดูกันเป็นการต้อนรับวันสงกรานต์พรุ่งนี้ครับศึกเจ้ามวยไทยนี่วันนี้ และมวยรอบเบียร์ชงเบียร์ช้างนี่ก็จะมาแล้วครับโอ้ยแข้งซ้ายของ โรเบิร์ตไปอีกทีหนึ่ง แม้จะไม่ดุเดือดเลือดพล่านแต่ว่าได้ฟังเสียงเน้นๆหนักๆนะครับ ทั้งแข้งของทั้งคู่ ออกอาวุธแต่ละทีนี่เนื้อเนื้อครับ ฉายาในวงการมวยเขาเรียกว่าจอมถอนครับโรเบิร์ตก็บางกรวยนี่ เพราะว่าบางทีนี่ประกบคู่แล้วไม่มาชั่งน้ำหนักซะเฉยๆ เล่นเอาคู่ต่อสู้นี่ก็ปั่นป่วนนะครับ แต่ว่าเที่ยวนี้กลับมาใหม่บอกว่าต่อไปนี้จะไม่มีคำว่าถอนแล้วครับ มีข้อวงเล็บว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆเช่นเจ็บป่วยนะครับอันนั้นเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ แต่ว่าถอนโดยไร้สาเหตุจะไม่มีครับ แล้วก็วันนี้มาประเดิมเวทีมวยอ้อมน้อยนี่ก็สนุกทีเดียวครับโอ้ยแข้งซ้าย สะใจแฟนๆครับหมดยกที่สอง เอาละครับมาชมกันนะครับยกนี้จะเป็นยกที่3ครับแล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับว่าโรงเรียนพุทธศาสตร์วิทยาวัดสุทาวาสที่แยกพรานนกบางกอกน้อยนะครับจัดงานพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันศุกร์ที่ 18 เมษายนนี้ครับรายได้ก็สร้างอาคารเรียนพระปริยัติธรรมทรงไทย3ชั้นนะครับมีมากมายทีเดียวหลวงพ่อคูณปริสุทโธปลุกเสกครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลประสิทธิ์ในรุ่นดับไฟครับสั่งจองได้ท่านพระมหาทองแดงอาริยทโชครับเป็นผู้แจ้งฝากมายังพี่น้องประชาชนทั้งหลาย แล้วก็วันศุกร์ที่ 18 เมษายนเหมือนกันครับเป็นศึกมวยโลกสองคู่ซ้อนครับที่โนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีช่อง3ถ่ายทอดสดครับ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปสอนพิชัยกระทิงแดงยิมครับแล้วก็ สุรชัยแสงมรกตนะครับป้องกันแชมป์มาดูกันยกที่3โรเบิร์ตกอบางกรวยน้ำเงินครับสุวิทย์เล็กสอสการัตไฟแดงโอ้โห จังหวะนี้เสียเหลี่ยมไปหน่อยครับ โดนกระตุกแล้วจิ้มเข่าเข้าไปเต็มยอดอก สองยกที่ผ่านมานั้นเล่นด้วยแข้งยกนี้เปลี่ยนบ้างครับ มาใช้เข่าบี้ คุณวิชิตลูกบางปะสร้อยหรือว่าวิชิตไพนันเทรนเนอร์ของสุวิทย์เล็กบอกว่ายกนี้ต้องบี้แล้วนะ เพราะว่าเชื่อว่าโรเบิร์ตคงจะยืนระยะไม่อยู่โอ้ยแตกแล้วครับศอกซ้ายเข้าไปทีเดียวโอ้โหศอกคมครับฝานลูกบวบศอกนี้คิ้วซ้ายของโรเบิร์ตกอบ กรวยครับเลือดพุ่งเป็นทาง กรรมการ สั่งเบรกครับไปดูแผลแต่ว่าคงจะไม่หนักหนาสาหัสอะไรแล้วครับ เพียงแต่เลือดพุ่งออกมาเพราะว่าสูบฉีดแรงหน่อยครับ ยังห่างไกลครับแพทย์บอกว่าโอ้โหห่างหัวใจอีกเยอะ ไม่เป็นไรครับ แอนตาซินได้จ่ายครับหลังจากที่ ไม่ได้จ่ายมานานแล้วครับ โอ้ยแต่หน้าท่าทางจะแตกลึกนะครับ โชคยังดีที่ว่าเลือดนั้นไหลออกไม่เข้าตาครับ สวิตเล็กพยายามย้ำ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหมสวิตเล็กเคยเอาชนะมาแล้วครั้งนึงโอ้ยจิ้มเข่าเข้าไปอีกทีนึงสวิตเล็กฝ่ายแดงครับโรเบิร์ตน้ำเงิน คู่นี้ก็มาหยอกล้อกันอยู่ด้วยครับแต่เมื่ออยู่บนเวทีก็ต้องซดกันเต็มที่ สมรักคำสิงห์มาเพื่อนซีก็นั่งอยู่ตรงมุมน้ำเงินนะครับนั่งตัวแข็งเป๊กทีเดียวลุ้นว่าเพื่อนจะไปไหวไหม แข้งซ้ายอย่างเดียวจะทานอยู่หรือเปล่าครับ เพราะสุวิเล็กนี่โอ้โหมาเต็มสูบทีเดียววันนี้ครบเครื่องครับ แผนของสุวิเล็กดูจะใช้ได้ครับว่ายกที่3นี่เข้าบี้ติดตัวครับ ทำเอาโรเบิร์ตทำอะไรไม่เป็นเหมือนกันวงในนี่ เข้าแรกพยายามจะซ้ำครับ ด้วยฝาลูกบวบครับ แผลก็ออกมาอีก เลือดกระฉูดออกมาอีกครั้งหนึ่ง น่าจะเปราะไปนิดครับทางด้านโรเบิร์ตเนี่ยชกกับใครโดนศอกแตกบ่อยครับ ครั้งสุดท้ายนี่ก็แตกเหมือนกันอ้าวแล้วครับแข้งซ้ายของโรเบิร์ตเบิ้ลมาได้ดี กรรมการโกมลก็เหนื่อยหน่อยครับวันนี้หมดยกที่3ครับ
ท่านผู้ชมครับบรรยากาศดีสถานที่เด่นเน้นบริการครับคือลอรามแสงทิพย์ครับนวดแผนโบราณคาราโอเกะอบสมุนไพรซาวน่าห้องนวดทีวีจอ29 นิ้วครับอยู่ที่หมู่บ้านเดชา1ครับ
นี่แหละครับโรเบิร์ตกอบางกลวยครับที่คิ้วนะครับหางคิ้วขวาครับแตก เป็นแผลนะครับตอนนี้ก็เลือดก็คงจะเช็ดกันเรียบร้อยแล้วครับคุณอดุลเดชครับได้ข่าวมีอะไรในเรื่องของเลือดนักสู้ครับ
แล้วก็ เครื่องยนต์ยันมาครับซึ่งเป็นยอดเทคโนโลยีนั้นบอกว่าถ้าแตกอย่างนี้แล้วชนะนะครับ
ครับ ครับ
จะได้รับเงินรางวัลสดเงินสด 10,000 บาท
เป็นรางวัลนะครับถ้าเผื่อว่าผู้แตกแล้วสามารถกลับมาชนะนะครับแตกเห็นเลือดเขาบอกว่าเป็นเลือดนักสู้ได้
นอกจาก ครับ
10,000 บาท
10,000 ครับ
นอกจากนั้นก็ยังได้จากแอนตาซินครับเข็มละ500 บาทโอ้โหมาดูครับยกที่4โรเบิร์ตกอบางกรวยครับน้ำเงิน สวิตเล็กสอสกาวรัฐฝ่ายแดงคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งแรกนะสวิตเล็กก็ชนะไปครับ มาไฟนี้ ประกบคู่มา3ไฟครับ3ครั้งได้ชกกัน2ครั้ง โรเบิร์ตเบิ้ลแข้งเข้ามาออกมาใหม่ครับโอ้โห ยกที่3นี่ก็เสียเปรียบสวิตเล็กไปนิดหน่อยแต่ว่ายกที่4ออกมา เล่นแข้งก่อนเลยทีเดียวครับ จับโยนไม้มวยใหญ่ๆอย่างนี้136 ปอนด์ครับ สุวิทย์เล็กวิ่งเข้าไปขุนยักษ์พานางครับแต่ว่ายังพาไปไหนไม่ได้เพราะว่า โรเบิร์ตตี โรเบิร์ตฝ่ายน้ำเงินนะครับสุวิทย์เล็กฝ่ายแดง แฟนๆวันนี้ก็ลุ้นกันสุดเหยียดทีเดียว โอ้แข้งซ้าย แหมถ้าเผื่อเข้าไม่จริงอย่างนี้มีสิทธิ์หลงทางนะครับ สุวิทย์เล็ก มีสิทธิ์หลงทางแข้งซ้ายของโรเบิร์ตเหมือนกันนี่นะครับ แฟนๆได้เฮอีกแล้วครับ สุวิทย์เล็กก็ยังไม่ผลีผลามเท่าไหร่ครับ ทำท่าชักเข้าชักออก มีฟันศอกนำไปก่อนด้วย แข้งซ้ายของโรเบิร์ตโอ้โหดอกนี้เต็มๆครับสุวิทย์เล็กเรียกคืนมาทีหนึ่ง มาชายโครงครับดูครับชายโครงด้านขวาของ โรเบิร์ตนี่แดงเป็นปื้มทีเดียวห่อเลือดแล้วครับ โดนหลังเท้าของสุวิทย์เล็กเข้าไป โอ้โหจะเอาตายครับเตะก้านคอ ถ้าน็อกนี่ได้เยอะทีเดียวตอนนี้เลือดไม่ออกแล้วครับทางด้านโรเบิร์ต ทางด้านวิชิตชัยนันท์ชูไม้ชูมือบอกว่าดีแล้วเอง <laughs> ดีแล้วเองลูกพี่ของสุวิทย์เล็ก ชิงจังหวะกันครับแข้งซ้าย แม่ถ้าเผื่อตั้งรับอย่างนี้มีโอกาสโอ้โห เตะแล้วหลงทางครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าใครเข้าก่อนนี่มีโอกาสโดนโต้กลับนะครับ โรเบิร์ตจำเป็นครับสถานการณ์ตอนนี้จำเป็นต้องบี้จำเป็นต้องเดินเข้าหาเอาละครับแข้งขวาสุวิทย์เล็กโดนเข้าไปก็หยุดเหมือนกันโอ้โห แข้งซ้ายโอ้โหเรียกกลับคืนมาครับ ระวังซ้ายก็เจอขวาแข้งขวาของโรเบิร์ตทำได้ดีครับ จิ้มเข้าไป ทั้งคู่นี่ถือได้ว่าเป็นระดับยอดมวยเมืองไทยยุคนี้เหมือนกันครับ เอาละครับได้เฮครับ สุวิทย์เล็กก็ใช้จังหวะโฉบครับ โฉบเข้าทีแล้วก็โดดออกมา โรเบิร์ตเบิ้ลแข้ง หมดยกที่ 4 ครับ
ท่านผู้ชมครับสถานที่เด่นเน้นบริการคือ บรรยากาศที่ดีของลอรามแสงทิพย์ครับอยู่ข้าง โอสถสภาครับหมู่บ้านเดชา1คุณรักพรพจน์รัตนกุลดูแลครับ มีนวดแผนโบราณคาราโอเกะอบสมุนไพรแล้วก็เครื่องดื่ม M150 ขอเชิญชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งหญิงยุญาติเยอะครับที่โรงเรียนเทศบาลวัดศรีมหาราชา 24 เมษายนนี้โดย M150 ธงชัยกรุ๊ปชมฟรีครับ
ยกนี้จะเป็นยกสุดท้ายครับเมื่อตะกี้นี้ทางด้านคุณวิชิตไพนันท์ครับลูกพี่ของสุวิทย์เล็กก็เข้าไปติวเข้ม ระหว่างพักยกที่ 4 นี่มีหมอดีครับมาฉีดยาโรเบิร์ตกอบางกรวยบอกว่าถ้าเผื่อเอาชนะไปได้นี่เข็มใหญ่ครับ 50,000 บาทโอ้โห ยาเข็มนี้จะออกฤทธิ์หรือเปล่าครับ ก็คืออัดฉีดให้เงินรางวัลนะครับแต่ว่าภาษามวยเขาบอกว่าฉีดยา เดี๋ยวท่านผู้ฟังจะไม่เข้าใจนึกว่าฉีดยาจริงๆนะครับ 50,000 บาทครับถ้าเผื่อว่าชนะนี่ได้รางวัลพิเศษครับ วิทย์เล็กท่าทางจะเล่นเล่นโอ้ยเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้แล้วครับฝ่ายหนึ่งแล้วยืนรับแข้งเฉยๆเดี๋ยวเธอได้ดูดี เอาละครับโรเบิร์ตออกมาเป็นฝ่ายไล่ทำสุวิทย์เล็กโดนแล้วกระเด็นเลยครับ ได้เฮแล้วครับ วิทย์เล็กทำเหนือชั้น ไม่ออกอาวุธนะครับ แฟนๆได้เฮครับเพราะว่าแข้งซ้ายของโรเบิร์ตเข้าเต็มๆทีเดียวหันไปมองลูกพี่นิดนึงสุวิทย์เล็กเอาไงดีแม่เข้ามาซ้ายเยอะแล้วนะ ไม่ทำแล้วเดี๋ยวไม่ทันอะไรทำนองนั้นนะครับ จังหวะตอบโต้ไม่เข้าเท่าไหร่ครับ ต้นยกนี่โรเบิร์ตทำได้ดีครับ จะได้เฮอยู่แค่อึดใจเดียวหรือเปล่าแม่ แถบซ้ายแถบขวานะไม่เลยครับโอ้โหโดนเข้าไปทีนึงแล้วทั้งแขนทั้งชายโครงครับ ด้านขวา จบแล้วนี่สงสัยจะต้องรีบเข้าอู่แล้วครับปะผุเพราะไหม้ไปหมดแล้วครับ พวกนี้เที่ยวสงกรานต์อาจจะปล่อยไปนิดนึงทางด้านโรเบิร์ต แต่ว่าระฆังยังไม่หมดยกยังไม่แน่นะครับสุวิทย์เองก็โดนครับ สุวิทย์เล็กนะครับนักชกจากสุรินทร์ครับอำเภอปราสาท โรเบิร์ตก็ถีบหน้าทีนึงนะ ขอเอามาทารูปพัก เป็นการส่งซิกบอกว่าสุวิทย์เล็กแบบพอแล้วเพื่อน แต่ว่าโรเบิร์ตก็คงยังจะไม่อยากจะพอเท่าไหร่ แฟนๆบนล็อกดูเหมือนจะยอมสารภาพแล้วนะครับ นี่ปีกลองเชิดนะครับโรเบิร์ตบอกว่า ลุ้นไม่ขึ้นครับกลับมาไฟนี้ประวัติศาสตร์จารึกอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าทางด้านสุวิทย์เล็กเคยชนะมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้เที่ยวนี้สถานการณ์ก็ดีกว่าโรเบิร์ตแล้วครับ แฟนๆบนล็อกนี่เงียบกริบแล้วครับยอมสารภาพ อย่างไรก็ตามครับทั้งคู่นี่ก็มาสู้สมศักดิ์ศรีทีเดียวทางด้านโรเบิร์ตเองก็มีความพยายามครับ4 ยกครึ่งนี่เดินเข้าหาออกอาวุธตลอด แต่ว่าความที่เรือเวทีไปหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าเที่ยวนี้เขาบอกว่าซ้อมมาถึง15 วัน ไม่รู้ว่าซ้อมนานที่สุดในชีวิตหรือเปล่าแต่ว่ามาหมดตอนท้ายๆครับเดี๋ยวมารอดูครับว่ากรรมการโกมลจะชูมืออย่างเป็นทางการอย่างไรสุวิทย์เล็กก็เข้าไปกราบครับทางด้านวิชิตลูกบางปลาสร้อย แล้วก็ชูมือให้ทางด้านสุวิทย์เล็กส.สกาวรัตน์เป็นฝ่ายชนะคะแนนย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งครับ วันศุกร์ที่ 18 นี้ทีวีสีช่อง 3 อสมทจะทำการถ่ายทอดสดศึกมวยโลกนะครับสอนพิชัยกระทิงแดงยิมแล้วก็สุรชัยแสงมรกตครับจากอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี 4 โมงเย็นครับโดยพระท่านรักเกียรติสุขธนะเป็นผู้จัดนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG